การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Help me please ช่วยหนูหน่อยนะ มาเลย นั่นเสกอีกละโอ้โห ยาก็แรงอยู่แล้วยังมีเสกด้วยสวดแบบพุ่ง ฟึ่ม
ข้าไม่มีวันตาย I'm never die ใช่ไหมลูกพ่อหนุมาน
ต้องยอมรับ กรรมทุกคน
ทศกัณฐ์ไม่รู้เลยว่า ที่จริงแล้ว สีดา เป็นลูกของตน มีเหตุย่อมมีผล และทุกชีวิตเมื่อได้ทำไปแล้วจะทุกข์จะสุข ผลนั้นต้องได้รับเสมอ